สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอ้ำจาก Vnix Group อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเจ้าเครื่องบันทึก NVR สี่หนึ่งศูนย์สี่ HS ขีด เค เอส สอง มาแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้าง และตัวนี้มันแตกต่างจากตัวอื่นยังไงเดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากการ unbox เจ้าตัวเครื่องบันทึกตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว เอ็น วี อาร์ ครับผม ตัวนี้จะเป็นเมาส์นะครับ ตัวเมาส์จะอยู่ภายในกล่องนี้นะครับ และตัวนี้นะครับจะเป็นสายแลนนะครับ ที่เขาให้มาภายในกล่องด้วยครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวน็อตนะครับ อุปกรณ์สำหรับในการติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะครับ อย่างต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นสายที่เชื่อมต่อกับฮาร์ดดิสก์ทั้งสองสายเลยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นอะแดปเตอร์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันหลักของเจ้าตัว เอ็น วี อาร์ ตัวนี้กันบ้างนะครับ เอ็น วี อาร์ ตัวนี้นะครับมีระบบรองรับภาพแบบ เอช สองหกห้า นะครับช่วยให้เราประหยัดพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์ได้ดีเลยครับ เอ็น วี อาร์ ตัวนี้รองรับฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด หนึ่ง ลูกครับ สูงสุดอยู่ที่หกเทราไบต์ครับ สามารถดูได้นานสูงสุดถึง หนึ่ง เดือนครับผม แต่ว่าส่วนนี้นะครับอยู่ที่การตั้งค่าของเรานะครับ ว่าเราใช้งานยังไงตั้งค่าประมาณไหนนะครับ และเจ้า เอ็น วี อาร์ ตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชันแบบ ไอ วี เอส ด้วยครับ ก็คือฟังก์ชันนี้จะทำงานในการนับจำนวนคนที่เข้ามาในเส้นที่เราตั้งกรอบไว้นั่นเองครับ ก็คือเหมือนเราสามารถขีดเส้นได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีคนเข้ามาในเส้นนี้ เอ็น วี อาร์ ตัวนี้ครับจะทำการนับจำนวนได้ครับว่ามีคนเข้ามาทั้งหมดกี่คนประมาณนี้ครับ และ เอ็น วี อาร์ ตัวนี้ครับสามารถรองรับภาพได้สูงสุด แปด ล้านพิกเซลครับ แต่ เอ็น วี อาร์ ตัวนี้นะครับยังไม่รองรับระบบแบบ พี โอ อี นะครับ แต่ฟังก์ชันหลักๆที่เขาให้มาก็ถือว่าครบถ้วนแล้วครับ สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีติดขัดเลยครับ ฟังมาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ หากใครสนใจในการสั่งซื้อ เอ็น วี อาร์ ตัวนี้นะครับผ่านทาง Vnix Group เดี๋ยวผมจะแปะ contact ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ